สัญญาเพิ่มเติมตัวที่ 2 คือ Care for Cancer เป็นสัญญาตัวใหม่สุด ใหม่สุดตอนนี้ AIA Care for Cancer เป็นสัญญาที่ผู้ประกันน่ะได้รับการวินิจฉัยและยืนยันจากแพทย์ว่าเจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็ง ก็จะได้รับความคุ้มครองภายใต้สัญญานี้ แสดงว่า น้องจะเห็นความแตกต่างเรื่องแรกแล้ว ASC คุ้มครอง 6 โรค แต่ CFC ตัวนี้เราเรียกย่อๆว่า CFC เนาะCare for Cancer Care for Cancer เราคุ้มครองแค่โรคเดียวค่ะน้อง เห็นความแตกต่างยัง ASC คุ้มครอง 6 โรค ก็คือมะเร็งและผองเพื่อน แต่ CFC คุ้มครองโรคเดียวคือมะเร็งเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ต่างกันนะ แต่น้องมาดูการจ่าย การจ่ายของ ASC อะค่ะ มันจ่ายแค่ 2 เรื่อง คือถ้านอนโรงพยาบาล ซื้อ 1 หน่วยจ่าย 1,000 ซื้อ 10 หน่วยจ่าย 10,000 ใช่ไหมคะ นี่คือนอนโรงพยาบาลใช่ไหมกับอันที่ 2 คือเสียชีวิต ถ้าเสียชีวิตด้วยมะเร็ง ซื้อ 1 หน่วยจ่าย 100,000 ซื้อ 10 หน่วยจ่าย 1 ล้าน เนี่ย ASC มันจ่ายแค่ 2 เรื่องนี้ ข้อดีมันคุ้มครองหลายโรค ข้อดีคือมันมีระยะเวลารอคอย 30 แต่ข้อที่มันน้อยกว่าตัวใหม่คือมันคุ้มครองแค่ 2 อย่าง คือนอนโรงพยาบาลกับเสียชีวิต โอเคไหม แต่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งของ CFC ที่คุ้มครองมะเร็งแค่โรคเดียวอะแต่เวลามันจ่ายมันจ่ายเยอะกว่า น้องเห็นไหม นอนโรงพยาบาลมันจ่าย 2 เท่า แปลว่าอะไร แปลว่าเราซื้อ CFC 1 หน่วย ถ้านอนโรงพยาบาลเขาจะจ่าย 2,000 ไม่ใช่ 1,000 ซื้อ 10 หน่วยเขาจะจ่าย 20,000 ไม่ใช่ 10,000 เพราะฉะนั้นกรณีนอนโรงพยาบาล CFC จะจ่ายเยอะกว่า 2 เท่า สมมติว่าลูกค้าซื้อ ASC เนาะซื้อตัวเก่านะ ซื้อ ASC 10 หน่วย แล้วซื้อ CFC ก็ซื้อ 10 หน่วยเหมือนกัน แล้วปรากฏว่าเขาเป็นมะเร็งแล้วนอนโรงพยาบาล ตัว ASC อ่ะจะจ่ายให้ลูกค้าวันละ10,000แต่ตัว CFC จะจ่ายให้ลูกค้าวันละ 20,000 ทั้งที่ซื้อ 10 หน่วยเหมือนกัน โอเคไหม คราวนี้ถ้าไม่นอนโรงพยาบาล ถ้าไม่นอนโรงพยาบาลเนี่ยตัว ASC ไม่จ่าย เพราะมันจ่ายเฉพาะนอนโรงพยาบาล แต่ตัว CFC อะค่ะ ถ้าไม่นอนโรงพยาบาล เขาก็ยังจ่ายอีก 500 ก็คือความหมายก็คือว่าถ้าซื้อ 1 หน่วยก็คือจ่าย 500 ถ้าเราขาย 10 หน่วยก็คือจ่าย 5,000 โอเคไหมซื้อ 10 หน่วยก็คือจ่าย 5,000 คือยังจ่ายไง แต่ตัว ASC ไม่จ่ายแล้ว โอเคไหม อันที่ 3เมื่อกี้นอนแล้วก็ไม่นอนใช่ไหมมารักษาตัวด้วยโรคมะเร็งแบบไม่นอนก็จ่าย คราวนี้ไม่นอนแต่ว่าไปแบบเวลาที่ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย เวลาเขาก่อนการรักษา หรือเขารักษาแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะต้องมาทำการสแกนเนาะ อาจจะสแกนด้วยการ CT สแกน อาจจะสแกนด้วยการทำ MRI อาจจะสแกนด้วยทำเพทสแกนใดๆพวกนี้ค่ะ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงและเกิดขึ้นภายใน 60 วัน ไม่ว่าจะเป็นก่อนการรักษาหรือหลังการรักษาว่าเป็นมะเร็งหรือบำบัดมะเร็งเนี่ยค่ะ ในการไปทำสแกนแต่ละครั้งนั้นน่ะเขาก็ยังจ่ายอีก 500 ถ้าซื้อ 1 หน่วย แปลว่าถ้าซื้อ 10 หน่วยก็จ่าย 5,000 ไง แต่ว่าในผลประโยชน์ข้อ 3 เนี้ยมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงว่าบริษัทจะจ่ายสูงสุดไม่เกิน 2 ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์โอเคไหม อ่ะคราวนี้ เรามาเรียบเรียงความคิดกันใหม่ว่า ASC นะเพื่อให้พวกเรานึกเป็นภาพได้ง่ายๆจำมือพี่โอว่าฝั่งเนี้ยเป็น ตัว ASC ฝั่งเนี้ยเป็นตัวใหม่คือ CFC เนาะเรามาไล่เรียงกันก่อนว่ามันแตกต่างกันยังไง ตัว ASC เนี่ยคุ้มครองทั้งหมด 6 โรค ก็คือมะเร็งและเพื่อนอีก 5 แต่ตัว CFC เนี่ยคุ้มครองมะเร็งโรคเดียว โอเคไหมอันต่อมาก็คือว่าตัว ASC อ่ะมันจะมีระยะเวลารอคอยโรคอ่ะแค่ 30 วัน แต่ CFC อ่ะก็เหมือนกับ CI อื่นๆ สัญญา CI อื่นๆ ก็คือมีระยะเวลารอคอย 60 วัน โอเคไหมคะ อันต่อมาคือสมมติลูกค้าซื้อ 10 หน่วยเท่ากัน ASC ก็ 10 หน่วย CFC ก็ 10 หน่วย ถ้าลูกค้าเนี่ย ป่วยและนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็ง ฝั่งของ ASC อะค่ะจะจ่ายวันละ10,000แต่ CFC อะจะจ่ายวันละ 20,000 ถ้าลูกค้าเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ฝั่ง ASC อ่ะก็จะจ่ายให้ 1 ล้าน แต่ฝั่งของ CFC อ่ะก็จ่าย 1 ล้านเท่ากัน ถ้าเสียชีวิตจ่าย 1 ล้านซื้อ 10 หน่วยจ่าย 1 ล้านเท่ากัน แต่กรณีที่รักษาตัวในโรงพยาบาลนะ แต่ว่าไม่ได้นอนโรงพยาบาล คือไม่ได้รับเป็นผู้ป่วยในอ่ะ ฝั่ง ASC อ่ะไม่จ่าย เพราะไม่ได้มีความคุ้มครองตรงนี้ แต่ CFC อ่ะจ่าย ซื้อ 10 หน่วยก็คือจ่าย 5,000 บาท การทำสแกนไม่ว่าจะเป็น MRI CT สแกน PET สแกน ฝั่ง ASC อ่ะไม่จ่าย เพราะไม่มีความคุ้มครองตรงส่วนนี้ แต่ฝั่ง CFC อะค่ะ ก็ให้อีก 5,000 เพียงแต่ว่าสูงสุดอ่ะไม่เกิน 2 ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์อ่ะอันนี้ทุกคนน่าจะพอแบบแยกแยะได้แล้วเนาะ คราวนี้อีกตัวหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ฝั่งของ ASC อะค่ะ คุ้มครองสูงสุดกี่วัน ถ้าฝั่งของ ASC เนาะมันคุ้มครองสูงสุดแค่ 500 วัน แต่ฝั่งของ CFC เนี่ยมันจะคุ้มครองสูงสุด 1,000 วันตลอดระยะเวลาที่คุ้มครอง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนดีส่วนแบบแตกต่างกันอย่างเงี้ย พี่โออยากให้พวกเราอ่ะแม่นเรื่องนี้ เพราะพี่โอกำลังจะแนะนำพวกเราว่า อยากให้พวกเราเนี่ย ไปเล่าให้ลูกค้าฟัง นะคะ ทุกคนดูดอกจันเวลาเราอ่านสัญญาเลยเราต้องดูดอกจันเนาะน้องเห็นดอกจันที่หนึ่งที่ตรงนี้ไหมมันมีอยู่ดอกจันเดียวเนาะของ CFC เนาะแล้วมาอ่านข้างล่าง ดอกจันเดียวเนี้ยเขาบอกว่าการเข้ารับการบำบัดรักษาโรคมะเร็งที่คุ้มครองคำว่าบำบัดรักษาโรคมะเร็งอ่ะได้แก่ บำบัดรักษาด้วยยาเคมีบำบัด ยามุ่งเป้า ภูมิคุ้มกันบำบัด ฮอร์โมนบำบัด ยกเว้นฮอร์โมนทดแทน โดยการรักษาทั้ง 4 แบบนี้จะต้องเป็นการให้ยาเข้าสู่ร่างกายโดยวิธีฉีดเท่านั้น คือยากินน่ะไม่ได้อยู่ในความคุ้มครองของข้อ 1.2 นะคะ เพราะยา target บางส่วนที่แบบใช้กินอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คุ้มครอง อันนี้ก็ต้องเราก็ต้องรู้เนาะ อันต่อมาก็คือไอ้ที่เป็นดอกจัน2อันก็คืออันนี้กับอันนี้ ก็คือคำว่าต่อวันนี่แหละคืออะไร เขาบอกว่าใน1วันของการตรวจบำบัดรักษาบริษัทจะจ่ายแค่1ข้อ ก็คือถ้าจ่ายข้อ1แล้วจะไม่จ่ายข้อ2จะไม่จ่ายข้อ3นั่นหมายความว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ดอกจัน3ดอกจัน3คืออันนี้ที่บอกว่า 1,000 วันนะคะ เขาบอกว่าเมื่อบริษัทจ่ายผลประโยชน์ ครบ 1,000 วันแล้ว สัญญานี้จะสิ้นสุดลง ก็เหมือนกับตัว ASC ถ้าบริษัทจ่ายครบ 500 วัน ASC ก็จะสิ้นสุดลง สิ้นสุดลงแปลว่าบริษัทก็จะไม่เรียกเก็บเบี้ยผู้ประกัน แล้วก็เคลมไม่ได้แล้วก็คือจบแล้วนะคะ โอเค เพื่อให้แน่ใจว่าพี่โอบอกว่า CFC เนี่ยมันมีระยะเวลารอคอยโรค 60 วัน ก็เลยเอามาให้พวกเราดูนะคะว่าระยะเวลาไม่คุ้มครองหรือเรียกว่า waiting period เนี่ยของสัญญาเพิ่มเติมที่ชื่อว่า CFC เนี่ยคือ 60 วัน เห็นไหมมันต่างกันแล้วนะคะ เมื่อกี้แค่ 30 วัน